สองผัวเมียนี่ไปหาขุดกบอยู่นะว่าเบิดแล้วจะมาขุดกบซะพี่
เอาเบิดแล้ว
<laughs>
พอแน่จักโตสองโต พอได้มาเฮ็ดกินเพลนี่นะ
โอ้ย
กราบสวัสดีเด้อพี่น้องจ้า สองผัวเมียนี่มาชวนไปขุดกบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ขุดกบทางนาอำมาลานะคะ
ตอนมันเป็นฮวกนะเจ้ามันหลายน้อย
ตอนสอนอันนี้ก็เนาะ เชลเชล
เอาบ่เบิดมันก็น่า
มันเบิดแต่ลูกฮวกพุ่น
มีคอมเมนต์
เดี๋ยวหาเสียง
อะไรตอนเป็นลูกอ๊อดก็เอามากินกันจน
บ่ได้มีผู้ไป มื้อนั้นนั่งรวยค่ำเลย โอ้ย ค่ำเลยยังสิแบกเพียง เฮาสิไปก้นนาเขาอีเสิร์ฟ นาเขาอีกากี
มันจะไปเฮ็ดหยัง
ไปแล้วบ่ฮอดสิได้ค่ำมา ไปกบหาโอโต
ว่ามึงเว้านะง่าย อย่าคือจะไปพวดพวดเอานี่
พวดเอาแล้วก็เฮ็ดเอา
อันมึง โอ้ หากระถางก่อน
นายด่านเป็นบ้า
เถียงกันเลย เถียงกัน เฮ้ย กูสิเผาว่าเสี่ยว กูเมื่อยแล้วแหละ เออ เชื่อ หา โอ้ย ไม่เสี่ยวเจ้าเด้อ เว้าเด้อว่าอัน ว่า เออ ว่าเลือกว่าสิซื้อของขวัญให้เพิ่น เออ เฮ้ย เพิ่นมาเพิ่นก็พาแกะ เฮ้ย มื้อเช้าเพิ่นมาเพิ่นก็พาแกะ มันโคลในโตเนาะ เพิ่นก็มาเล่า โอ้ย คือมาเป็นแนวนี้บ่เนาะ สิเซาแหละ สิเซาซื้อแหละเพิ่นว่า สิเซาซื้อแหละเด้อบาดนี้เพิ่นว่า
ไม่เกี่ยวเขาอีก
เออ ทางเมียเพิ่นก็ โอ้ย ดีใจหุ่มๆ บอกทั้งที่บ่คือนะคะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย ไปให้แม่ย่า แม่ย่าใส่คือ สุดท้ายแม่ย่าพุ่นสิได้ใส่คือ เอามาเบิ่งกบนะคะ ได้ผู้ละไงสองไงนะคะ
นี่ได้ตัวใหญ่
ฉันสิมาหลอกตัวใหญ่ เธอเป็นคนเฮ็ด เฮ็ดเบิดเลยบ่
มันสิบ่กิน
ปาด
ว้าว สิกินเบิด
ผัดกะเพราหรือผัดอีหยัง
ผัดกะเพรา
สบายดีตั้งแต่ลงแบบบ่แม่นบ่
เดี๋ยวสิว่าเอาเฮ็ดเล็บมาเนี่ย พี่น้องโอ้ย ตั้งแต่เกี่ยวข้าวมาบ่เคยเฮ็ดเล็บ
เบิ่งแน่นี่ ไข่ลืมเลยนี่
แต่ตอดแต่
มาตอดแต่
มันสิมากับแบบนี้มึงน่ะ มากับแตน
มากินทั้งแตนบ่วะ
เอาไหม
แต่ยังรอดแท้
เฮ้ย บ่ได้กลัว มันหลวม <laughs> ชั่ว ชั่ว มึงก็สิคือไม้แง่เข้าไปแล้วไอ้ชั่ว ชั่ว อวด อวด <laughs> เปรียบเทียบอะไรบ่เปรียบนะคะ มันเปรียบที่นางนี่แหละค่ะ สอดคอหอยคือเคย สอดคอหอยกึก งัวผู้ใดก็โหมาแต่ในนาฉันนี่แหม ใครเลยมันสิขี่ มาขี่อยู่เฮือนมันบ่ น่าจะแม่นนี่ น่าจะมา น่าจะมา
ตัวเฮาไปทำคลอด
อยาก ได้กุ้มปากอยู่จ้า ได้กุ้มปากอยู่นะคะ ไปขึ้นผัดกะเพราจ้ะพี่น้อง ไปลอกหนังนะคะ ฉันเห็นฉันบ่ลอก สิกระซับเลย
ฉันต้องลอกให้ก่อน
สิจ้ะ
ฉันสิย่างหนังมันไว้ ฉันเว้าแล้วก็มันก็ได้มันยังบ่ทันได้มีเมนูหยังเฮ็ดเลย
หามายังค้างไว้กล่องอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งอ้ายก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งพ่อใหญ่เลินก่อนนะคะ เพิ่นปลูกถั่ว ว่าปลูกแบบใดนะคะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เป็นตาสิออกอยู่บ่ เฮ็ดสูตรใดล่ะพ่อใหญ่ นี่พี่น้อง สูตรพ่อใหญ่เลินนะคะ เพิ่นไถเป็นแปลงเป็นแปลง แล้วก็เพิ่นก็มาขุดเป็นฮ่องน้อยๆ ให้เมียเพิ่นปลูก เพิ่นก็เอาขี้หมูโรยโรยโรย นี่
สบายดีพี่น้อง
อันนี้คือสูตรของเพิ่นนะคะ เป็นฮ่องเป็นฮ่องน้อย
ได้พอดี
แล้วมันเกิดกะเฮ็ดเป็นคู่ บาดมันขึ้นกะได้กบเนาะ
กบไว้แล้วนะ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยกบไว้
อันนี้สูตรของเพิ่นนะคะ
โอ้ย ออกหรือบ่ออกยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย
ออก แต่เฮาแกะเองนะ เห็นบ่พี่นะ ออกซุเม็ดนั่นนะ ตัวเฮาแกะเองนะ ตัวซื้อมานะ คือว่าแล้วเขาอบเนาะ แม่นคือเขาเว้าแล้วอบแลนตามันตาย
ตามันบอดแล้วว่าเขาอบ
นี่แหละเพิ่นเอาขี้หมูโรยมันก็บ่เปลืองแบบนี้นะพี่ โรยคือข่อยนะว่ากี่สอบมันสิพอ
โอ้ย ไปโรยถ้วยนะ อันนี้ก็โรยแต่ตะคองมัน มันจะบ่เปลือง คองหนึ่งสองสอบ
นี่เพิ่นได้เป็นคลองมาแบบมันก็ปลูกง่ายนี่นะ
ผักชากันง่ายๆ เวลามันแก่เป็นหัว
เอาขี้หมูโรยแล้วก็เหน็บเหน็บเหน็บเม็ดเหน็บเม็ดเหน็บเม็ด
แต่ยังสิฉีดน้ำใส่อยู่ไหน
มันแห้งไปก็ฉีดแล้วเฮ้ย
มันก็แห้งแน่เห็นไหม เอาตากให้มันเสิร์ฟแล้วเนาะ เอาใส่ขึ้นมาแล้วเอาตากให้ไว้ มันก็ต้อง
ใครอยู่เจ้าได้พันธุ์แดง ของยายท่าเพิ่นปลูกของเราก็ซื้อเป็นสอบนะ
เราบ่ได้ซื้อ
แม่นโกยบ่ได้จัก
เราบ่ได้เอามือรู้จัก เขาก็บ่ได้ถาม
เฮาเห็นแล้วตากตอนเฮาถามเพิ่นว่าเอาไว้ปลูกเพิ่นว่า
คือบ่ทันเห็นแล้วปลูก แล้วปลูกในไส
แต่ว่าเราอยากขายถามดูซั่นเด้อครับ
อย่าถามมึง คนเอามานะมันทอนอีกแล้ว 2 โลเลย โตเราบ่ทันแก่นะ เราสิเอามาให้อีกอยู่อันทอนน่ะ
มันเอามาไส
มันอันโตบ่ทันได้แก่นะ มันเอามาแต่บ้านโนนคูน
ในข่าว
เออ ข่าวใหญ่
ก็นี่เด้ของข่อยนี่ ออกซุเม็ด
มันก็ว่า มันอยากมาขอปลูกนำไฮ่หนึ่ง มันอยู่ในนี้ เดี๋ยวอาจจะว่า คือบ่ถามเขาเมื่อกี้หน่อยนี่ เขาให้ปลูกอยู่บ่ โอ้ย เฮ้ยจ้ะ
แบบนี้มันก็บ่หลงบ่ลืมและบ่เหน็บหม่องใดเนาะ ของเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่เป็นห้องไป
แล้วก็คันนั้นได้ซักก่อนก็ซักใหม่ไว้
เพราะว่าเฮาไถแล้วมาขุดก็ง่าย เจาะโจะไป ถ้าเบิ่งผลผลิตพี่น้องเอ้ย สิเป็นหัวอาหารจั่งใด คันเป็นดีได้กำไรดีกับปีหน้าก็ปลูกหลายกว่า ไปให้กินกันจ้ะ นี่เด้ ในแดงที่นางปลูกนี่ ออกด้ามละเม็ด บาดนางที่เอาในขาวมาปลูกจ้า ออกสู่เม็ด จ๊ะเอ๋จ้า สิผัดกะเพรากบพี่น้อง
เอา ผัดกะเพรากบคือใส่ไข่
จะทอดไข่ก่อน อ๋อ ทอดไข่ใส่
มีผัดกะเพรากบ
ทอดไข่ใส่ส้ม
จักสิว่าในรอบจักปีอีนี้กินผัดกะเพรากบ
นางจะมากินผัดกะเพรากบฝีมืออำมารานะคะ
จ้า
ได้บ่ได้บ่รู้นะคะ
กบกะสับให้นางแล้วค่ะ ลอกหนังเรียบร้อยแล้วจ้า
หนังมันมีถิ่มบ่
ถิ่มแต่ว่าเป็ดผู้กินแล้วเด้ มีสิมาเสียดายหนังมันอยู่ อ่างทางใจ ข้าวเที่ยงบ้านอำมารานะคะ วันนี้นะคะ ฉันอุตส่าห์ถือ โอ้ย กระทะเธอทำไมมันแหว่งจัง มันจะไม่ลงฮูเหรอ
โอ้ย ฉันซื้อใหม่เสียดายเนาะ
โอ้ย
เสียดาย บ่ได้เสียดายกระทะ เสียดายเงิน
จ้า เนาะ มันจำเป็นเด้ล่ะ อันนั้นนี่นะบ่ได้จำเป็นเนาะ กระทะแหว่งนะก็ยัง คือเจ้าคือสิเคาะแบบจนมันแหว่งเนาะ
เอาก็เนี่ยมันมีหม่องอยู่
จ้า กระทะนะแหว่งส่ำใดก็ใส่อยู่นี่จ้า เนาะ เออ แต่คันเทื่อละล้านสองล้านบ่ได้แพง โอนปั๊บ <laughs> ย่านมันปีนเด้ มีความสามารถเนาะ ถาดกระทะแหว่งกระทะทอดได้ เสียดายเงิน ผู้ใดกระใจดีก็ซื้อกระทะใหม่ให้นางอีกเนี่ยค่ะ
บ่เอาจ้า
บ่เอาเหรอ จะไปสูตรเลขบ่กระทะตัวนี้นะ มันโพดมันโพ มีตำบักหุ่งอีกบ่ซะอีน้อย จะบ่มีตำบักหุ่งอีกบ่ทอดไข่ผัดกะเพราแล้วก็แล้ว ยังมีทอดไข่อยู่เฮ้ย ยันบ่อิ่มบ่
เอามันคู่กันได้อีนี่ ผัดกะเพรามันต้องทอดกับไข่
เว้าหลายกูหิวข้าวแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เบิ่งเด้อ
เอา
ใส่จานก่อน
เฮ็ดแบบเชฟครับ สักขยนปีนปึ๊บเอาเฮ้ย เอาไหม เออ สักขยนปีนปึ๊บ เอา พอไว้แท้ ยังเละอยู่ เออ จะไปกินตากลม โอ้ย หนาวนะคะ ฉันยิกๆอยู่ไม่เอานะคะ
อ่ะ ไปละได้มาหนามันหนาว มันออกมาแล้วหนาว
ก็หนาว
เพิ่นมีเนื้อมีหนัง เสร็จไปแล้วเมนู
เทียบพริกกระเทียมเลยจ้ะ สับยัง ยังเหรอ
เผ็ดมาจากเลย
ไม่เป็นไร เผ็ดแล้วมันอร่อย
ผัดกะเพราต้องเผ็ดเนาะ
จ้ะ ต้องจัดจ้านค่ะ ดูเชฟ เชฟกระทะแหว่งค่ะ
เชฟกระทะแหว่ง
<laughs> ดูไหมว่าแหว่ง แหว่งแค่ไหน ฉุนมาก <coughs> กบลงไปจ้า แซ่บก็แซ่บนำกระทะนี่แหละจ้า ผัดไปแล้วก็ต้องเอียง เอียงคอนำ เพราะว่ากระทะมันแหว่งละเฮ็ดสิเอียงเอียงไว้นะ ไผบ่
เคาะจนแตก
โพดโพ เคาะขมกเข้าใจ เร็วๆ ห้าม ไผบ่จำเป็นผีปอบ
มันชุดมันแซ่บ
ผัดกะเพราต้องจามนะคะ บัดมันอันขึ้นตอนมันคือใหญ่มาเลยเฮ้ย มันใหญ่นั่นอยู่เนาะ
ตัดมันจะเอามือ
เอาแนวแซ่บ มึงบ่กินมึงก็เคลียร์มาให้กู โอเค มึงอย่ามาว่า
แห้งๆ ใส่น้ำ
ใส่น้ำ เอาน้ำๆ จ้ะ
นะ พอละ
เดี๋ยวมันจะเป็นแกงเผ็ด ทั้งไอทั้งจาม
อันนี้ก็บ่ได้เป็นดอกเฮ้ย
นะ อันเนี้ยเมิดน่ะบ่ได้ยอมซื้อจ้ะ ของในครัวน่ะก็เมิดแล้วก็เคาะจมแล้วจมอีก เอามีดมาปาดเฮ้ย เอามีดมาปาดแล้วลิ้นตัวตวัดลง เคาะ จ้ะ อือหือ จ้า ล้างเอาเฮ้ย ล้างเอา พอดีน้ำมันย่อยหมดหั่นน่ะ จ้า ล้างเอา โอ้ย <laughs> ขั้วนะถาบ่ เลี่ยนนะเฮ้ย เลี่ยนนะ เสียดายเด้ โอ้ย มันลงหูแหว่งมาเลยอีแห้งมั้ง
เค็มเนาะ
เอาตามใจนัวๆ ซอสแม็กกี้แม็กเกอร์ใส่ลงไป เกลืออีกบ่ <laughs> หิวข้าวแล้วนะคะ หิวข้าวแล้วนะคะ ห่วย ก็เหนียวแต่เฮ้ย อันนี้ก็บ่แม่นหมดแล้ว พอจำเป็นแล้วไปจัก แนวอื่นน่ะบ่ได้จำเป็นค่ะ มีอย่างเดียวที่จำเป็นค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย โอนเงินให้ข้อยแน่ ใส่หมดเลยจ้า เอ้า พี่สุกแล้วบ่กบนะ ใส่กับ
โอ้ยเฮ้ย
ผัดชั่วโมงหนึ่งก็ได้ว่าย่านกบบ่สุก <laughs> หอมบ่จ้าทุกคน หอมไหมจ้า วันนี้กระเพรากบฝีมือเจ๊อำมาลานะคะ
บอกว่าไปกินกลางทุ่งกลางทุ่ง
มันหนาว มาเว้าแล้วเทื่อนี้กูกระตับสั่นเลย
ซิม
กะเพรามันบ่ทันสุก
โอ้ย กับโค้ยมันกินดิบ
เอา ถ้าไปลวกไปนั่นก็โค้ยตายเท่านั้นแหละ
จะ
มึงว่า มึงใส่ลงหั่นหมดแล้วก็มึงก็เพิ่มน้ำให้กูแน่ กูขอน้ำน้ำ นี่มากินกับข้าว ผัดกะเพรากบฝีมือเจ๊อำมาลาเชฟกระทะแหว่งกันนะคะทุกคน อือหือ
พอแล้วนะ ต้องชิมแล้วนะ
จ้ะ ไม่ต้องชิมแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่ากินไหมจ๊ะทุกคน มีสลัดไก่ด้วยค่ะ เผ็ดอยู่บ่เฮ้ย
กลัวจาง
อุ้ย ไป พร้อมเสิร์ฟค่ะ
พี่น้องจ๋า มันละพาจ้ากันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะ เด้อ
สวัสดีจ้า
ติดต่อทางไหนก็ติดตามนะคะ
จ้าฮะ